เออ
ขึ้น
อ้อสวัสดีคุณ
เออคุณไม่ได้ต้องไปตั้งแต่มืดเลยนะคุณ
ครับผมขอดูนี่ก่อน
รถของคุณ ผมขึ้นลำนี้นะ
ผมจะพาไปก่อนนะ มันขับรถไปครับ
เดี๋ยวไปเครื่องนะครับ
เดี๋ยวครับไปเถอะครับไปเถอะครับ สวัสดีครับสวัสดีครับมาครับ
ลำนี้ครับ ลำนี้
โอ้ย
การบินไทย
การบินไทย
คุณไม่ต้องขับรถมาก็ได้เกะกะ
ไหนครับ ตรงนี้ใช่ไหมครับ
คุณไปขวางทางบินอีก
ถอยหลังนะครับ
จะขับไปไหนนี่
แก๊บนะครับ
ผมจะไปนะ ต้องขึ้นลำนี้นะครับเราต้องไปที่ผู้โดยสาร โอเค ก็มาดูห้องนี้เลย ห้องนักบิน โอ้
อู้
ใหญ่นะครับ
ใหญ่อะ
รถด้วยนะครับ
แกร็บ
พร้อมไหมครับ
การบินไทยเหรอ
พร้อม พร้อมครับพร้อม เหยียบเหยียบออก
อืม
เรียนใส่รถเขา ไม่เห็นเกียร์แล้วเหรอวะไม่เห็นแล้วทำไมให้
ไม่รู้เหมือนกันไม่ได้เกียร์นะครับ
คุณกินข้าวไหมครับ
จริงครับ
ข้าว
จริงครับ
เด็ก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 
เบียน
นี่ตัวจะหาที่จะมีเปล่าวะ
โอเค
ลองไปกิน
เลยครับ
ไปครับ ใช่ไหมครับ
อืม
ค่อยครับ
ไป
แป๊บนึง เป็นลำดีก่อน ต้องบอกครับพี่ โอเค
ตรงครับ ปีปิ๊บ
เดี๋ยว แก้ภาษาครับ
ก็แต่ก็ได้ครับไม่ดีครับอันนี้ตอนนี้ขึ้นเป็นเราจะขึ้นนะครับ
เรายังไม่ถึงเวลาบินที
นะ เบียน โอเค
มา ไม่สนามบินไปได้ไง
เห็นไฟกระพริบไหม
แต่เครื่องบินตรงเตงตรงเตงนะ
ไม่เห็น
ไม่ตรงเตง
ไม่เห็น
ไหน ไหนอะ อ๋อคนจะขึ้นออกนะ จะไปที่ไหนไม่ใช่ ไปโอจินกันเลย
ต้องการเปิดดีครับ
ใช่
ผู้โดยสาร ผมดูกล้องก่อน โอเค
ดูกล้องทำไม ขับไม่ได้
ใช้โอเชียนนะครับ ใช้โอเชียนนะครับ โอเชียน ขึ้นเกิดขึ้น
ดูว่าเครื่องดับ
โอ้ ชิต ไปครับเอาไง
ระบบ ต้องแก้ไขระบบกัน
โอ้ชิตตายแล้ว โอ้ย
มืด เครื่องยนต์ทำงานเครื่องเดียวครับ มันน่าจะเร่งได้แค่นี้ครับมันเร่งความเร็วได้แค่นี้ แล้วความเร็วมันวิ่งรถไปอย่างหนัก
ช่วงล่างสุดไหนครับ
แค่75เองแค่75ความเร็วก็น่าจะเพียงพอที่จะไปถึงสนามบินโอซิน
ผมก็ว่าเหมือนกันนะ
เขา คุณติดต่อแล้วจะเป็นลำอื่นนะที่มีวิ่งผ่านใกล้
เออมีใครอยู่ใกล้ๆผมไหมครับ
เลยครับ อะไรต้องการอะไรครับ
ตอนนี้เครื่องบินผมเครื่องเสียเครื่องนึงนะครับ
โอเคครับผมจะแจ้งให้ทางสนามบินโอซินได้รับรู้นะครับ
ครับ
เขาบอกให้ครับ
เห็นก็บอกว่าเขาจะแจ้งให้สนามบินโอเชียน โอเชียนได้รับรู้
แล้วก็น่าจะไปถึง สองเครื่องนะครับดับสองเครื่องนะครับ
อืม
คิดไหม
โอ้ยเช็ด
ความสูงก็เริ่มลดลงไปอย่างหนัก ผู้โดยสารยังไม่รู้ตัวเลยว่ะว่าเครื่องบินไงจะตก
จะบริษัทก่อนได้ไหม ไม่ต้องเหรอ เขาก็เป็นตกน้ำเราไม่ได้แจ้งบริษัทก็มันไว้เหรอ
คิดแล้ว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 เดี๋ยวนะ
ไปเลยที่ดิน
มันติดแค่เครื่องเดียวแล้วครับ
โอ้เป็นร้อยเลยเหรอเครื่องเดียว
เครื่องเดียวมันเล่นได้เป็นร้อย แล้วมันติดแค่ เราถึงโอจินมาแล้วว่า
ก็ไม่รู้เหมือนกันครับเช้าเนี่ยไม่ถึงเลย กี่วันละ3 วัน 5 วันถึงไหมเนี่ย ดูจุดมุ่งหมายก่อนครับ
ตายพอดี
เป็นไงครับ นี่ผมพูดอะไรวะ
โอจิไงโอนิไง
โอ้ย
ไม่เหมือนเกาะเลย
เฮ้ยผมเห็นเกาะผมเห็นพื้น แล้วก็ถึงโอเชียนครับ โอ้ยกูมาดับตรงนี้
มันทำป้าตอนนี้วะ เอ้ยรู้สึกว่าทำไมเครื่องมันลดดับคุณเครื่องมันลดระดับเอง
ฮะ ไปเลยครับ
เฮ้ยจะชน
ก็ถึงครับ
จะชนจะมงถนนเลยครับเสามีเสาไฟอยู่ครับ กูจะเป้า ติดแค่เครื่องเดียวแล้ว
โอ้ เช็ด
เราก็ขอเร่งหยุดเร่งความเร็ว มาล้อ สนามบินอยู่ไหนวะ
ข้างล่าง
300. Minimum 200.
ไม่มัม
100.
ไม่ ไม่ดู
100, 760.
นี่ไหนวะ ทะเล แล้วทะเลหลังไม่ดี เดี๋ยว ต้องกลับไปเลี้ยวใหม่ สนามบินมันอยู่ เราจะรอดไหมครับ เราต้องกลับไปเลี้ยวใหม่ เพราะบินไม่ตรงรันเพราะเราจะลงจอดฉุกเฉินไม่ตรงรันเวย์ไปแจ้งผู้โดยสารด้วย
ผู้สารทุกคนครับ นั่นตัวไหน
ตอนนี้เราจะลงจอดฉุกเฉิน
ไม่ขอทุกคนครับ ให้ผมขัดครับถ้ามันขัดไม่ดีครับแล้วก็ไม่ต้องเป็นการลงจอดฉุกเฉินครับ
ผมไม่เห็นสนามบินแล้ว
ไปครับ
โอ้ มองไม่ต่อรู้สึกว่ามองไม่เห็นเลย
ไม่มงครับ ครับ
แล้วมีเอียงอยู่นี่ทำให้ผมบ้าเลย
โอ้ก็เป็นเอียงโอ้นะไปเวทตรงนั้นครับ ไปเวททางนี้
โอ้โห
นี่แหละนี่ เบรกเบรก
มันลงต่อตรงนั้นไม่ตรงรันเวย์อ่ะ
โออา
50, 40, 30, 20,
โอ้
10. Retard, retard.
เราตรงจอดแล้ว
แต่ว่ามันเบรกไม่ได้ครับเครื่องบินมันเด้งอยู่เลย
โอ้เจ็ด เห็นไหมครับ ผมจะเบรกไหม
ไม่รู้ เบรกแล้ว
เบรกผมควบคุมก่อน
เบรกเบรกเบรก
ไม่ผมช่วยเบรกผมช่วยเบรก เปิดเลยครับ
ใช่
แล้ว
หลอนแล้ว
ลงมาเถอะครับ
เปิดทาง เอาละครับ
ออกมาแล้วครับเปิดแล้ว
และเรื่องราว
และเรื่องราวก็ได้จบไปเพียงเท่า